สวัสดีครับผม Bay Riffer นี่คือ Watch Dogs Legion part ที่ 9 แล้ว โอ้ yeah จอดข้างหน้าเลย แต่ยังไม่เข้าไป ขอส่องดูหน้างานก่อน
You're coming up on the Albion drone facility where the micro-drone is being developed.
คุณได้มาถึงโรงประกอบโด รน ของ Albion ที่มีการพัฒนา ไมโครโดรน
This had better be worth it.
ขอให้คุ้มแล้วกัน
It will be.
มันต้องคุ้มสิ
You're going to need to disable the security system protecting the R&D lab.
คุณต้องปิดระบบรักษาการ ที่ใช้คุ้มกันแลบวิจัย โอเคก็คือต้องเข้าไปล้วงด้านใน และข้างในมันอันตราย เพราะฉะนั้น กูได้ทางเข้าแล้ว โอเค อ้อมไป ยังไม่ลงจากรถ ใช้รถสังเกตการ เข้าด้านข้างตรงนี้ก็ได้มั้ง จอดสวยๆ ไปทำงาน ปีนเข้าจากด้านข้าง แล้วให้แมงมุมนำทาง เคลียร์พื้นที่ แล้วค่อยเอาคนเข้า เพราะถ้าคีล่าตายขึ้นมา เป็นเรื่อง เรามี spy คนเดียว ปิดป้อมปืนซะ เอ้ย มี riot drone โอเค รู้แล้วกูเล่นอะไรดี riot drone มันนี่ ฉันเลือกนาย ป้อมปืน disable disable แล้วยิงฟรี เรียบร้อย สลายป้อมปืน พ่อมึงมาแล้ว เฮ้ย มาเร็วจังวะ โอ้ไม่เป็นไร ไม่ใช่ของกู กูยืมเข้ามาอีกที ยิงเข้าไป ไม่เป็นไร มีอีกอัน <laughs> มึงปล่อยโดรนมาเยอะ มึงยิ่งชิบหายเท่านั้นอะ hijack ติด cooldown betray แม่งเลย หักหลังมัน ยิงใส่พวกเดียวกันซะ <laughs> แจม โอ้ย rocket launcher เล่นอาวุธหนักซะด้วยแลบนี้ คุ้มกันหนาจริงวะ ไม่กล้าเข้าเลย เราอยู่ตรงนี้แล้วบงการจากด้านนอกดีกว่า มันช็อต โดนยิงพัง เอาไงดีวะ hijack หาโดรน นี่ไง ไอเชี่ยนี่มีจรวด ติด cooldown อะ disable ไว้ก่อน รอ cooldown แล้วเดี๋ยวกลับไป ใช้มันเป็นพวก เรียก riot drone มา ไม่ต้องเอาตัวเข้า <laughs> อย่าเอาตัวลงไปเล่น มี missile ด้วย ตีนล้วนๆ รอเป่ารอเป่า สนว่าเฮ้ย ฮัลโหล วู้กูอยู่นี่ โอเค cooldown น่าจะได้ละ แมงมุม กูมีไพ่ตายซ่อนอยู่ในแขนเสื้อไว้อีกหลายใบ มึงไม่ต้องกลัว เอาเฮ้ย ไม่ take down อะช็อตแม่ง bug แดกอีกอะบางทีแม่งก็ไม่ take down ให้ ทั้งที่ทำได้ ต้องใช้ skill ช่วย เคลียร์ทหารราบ พุ่งเข้าไป terror drone ไม่ได้มาเด้ารถแร่ ไปมาเด้าหน้ามึงนี่แหละ <laughs> เหมือนอยู่นะ เหมือนมึงจิ๋วที่ใช้จัดการรถแร่ฝ่ายโซเวียต คนละเกมละ วิ่งกลับ ขึ้นชั้นบน ให้แมงมุมทำงานแทน โดนจรวดเก็บไว้ก่อน มีเลเซอร์ว่ะ ฝ่าแม่งเข้าไปเลย ไม่กลัวอยู่แล้ว กูหายตัวได้ ช็อต แล้วกอด มับเข้าให้ ทีนี้ก็เสร็จโจร แมงมุมพิมพ์คีย์บอร์ดไม่ได้ แต่ว่าเสียบฮาร์ดดิสก์ได้ว่ะ นี่ต่อสายตรง กูได้แล้วอะหายตัว เข้ามาเข้ามา กอด
Security's down in the R&D lab.
ป้าบเข้าให้
The plans for the microdrone will be in there somewhere.
แลบวิจัย เข้าได้ละ ผังไมโครโดรนอยู่ในนั้น เดี๋ยวเราจะไปเอามา ข้างล่าง ขโมยพิมพ์เขียว และเอาไปผลิตเอง แม่งอย่างร้าย ป้อมปืน hijack ยิงใส่อะไรได้บ้างวะ แถวนี้ไม่มีมนุษย์เลย แต่ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดี เพราะป้อมปืนมันยิงอัตโนมัติ ระเบิดทิ้งไป แล้วก็ disable ยับยั้งไว้ก่อน ทีนี้ก็หาทางเข้า ทำยังไงให้ Spider-Bot เข้าไป connect ได้ นั่นคือโจทย์ของเรา วาร์ปกลับมาดูข้างนอก เราต้องปลอดภัยก่อน เดี๋ยวแม่งเดินมาจ้าเอ โอเค ทำงานต่อ Spider-Bot โดดลงไปเลย ป้อมปืนไม่เห็น อ้าว กูเปิดละ ง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs> อุตส่าห์ดูโจทย์ซะอย่างดี เสียบ เรียบร้อย โหลด
I've downloaded the schematics.
ดูดมาแล้ว
You can leave whenever you like.
ออกมาได้เลย โอเค ดูด Spider-Bot กลับ แล้วก็ปีนออกทางเดิม ไม่ต้องเอาตัวลงไปเล่น Play safe สุดๆ ผ่านง่ายๆ แม้มันจะไม่ง่าย
Now that we have the schematics, we can make microdrones of our very own.
เอาละ เราได้ผังมาละ ทีนี้เราก็สร้างไมโครโดรนเองได้
Better move fast on that, Bags. We need to get into Tidis ASAP.
เดี๋ยวจัดการให้แบ็ ค เราต้องรีบไปที่ไทดิสให้ ได้
Shut down Project Themis before Nigel decides to launch.
ปิด โครงการเทมิส ก่อนที่ไนเจลมันจะเอามา ใช้
And with what he was saying,
เพราะฟังจากที่มันพูด แล้ว
we don't have much time.
เรามีเวลาไม่มาก Mission Complete ขโมยผังโดรนจิ๋วสำเร็จ ต่อไปก็นำไปผลิตแล้วเอาไปใช้กับมัน In the belly of the beast ล้วงคองูเห่า Search for Project Themis โอเค ไปที่ไทดิส Fast Travel ใกล้ๆ ไป 100 เมตร วิ่งเอาก็ได้ ไม่ต้องตัด ไม่ไกลเท่าไหร่
There's a potential recruit you may want to check out.
มีบุคคลคุณภาพ คุณควรจะไปดู
Pushing your location.
ส่งพิกัดไปให้ละ <laughs> ไม่จำเป็น คีล่าแฟลอนคนเดียว OP สุด
We've successfully trialed our first microdrone, and it's officially as cute as the dickens.
เราสร้างไมโครโดรนตัวแรกขึ้นมาได้ สำเร็จแล้ว
I've decided to name it Sebastian.
มันน่ารัก มาก ผมตั้งชื่อมันว่าเซบาสเตีย น
Time to break into Tidis.
ได้เวลาแหกไทดิ ส
And take away Nigel Cass's newest toy, Project Themis.
และยึดของเล่นใหม่ของมันซะ โปรเจกต์เทมิส
Bagley, any idea where that name comes from?
แบ็กลี่ รู้ไหมมันได้ชื่อมาจากไหน
Greek mythology. Themis was the goddess of divine justice.
เทพนิยายกรีก เทมิสคือเทพธิดาแห่งความยุติธรรม
You know, the one with the sword.
คนที่ถือดาบอะ
That is so Nigel fucking Cass.
โอ้ แม่งโคตรจะไนเจลแคสเลย
You see, school's useful for something besides social maladjustment.
เห็นไหม การศึกษามันสำคัญแค่ไหน
Find the schematics of the building and I'll work out the location of the Themis project.
เอาผังอาคารนี้มาให้ ได้ และผมก็จะเจอโปรเจกต์เทมิสที่ซ่อนอยู่ในนี้ โอเค ช็อตทิ้งแล้วเปิดเลย chase drone แม่งมีประโยชน์มาก โดนขับไล่
Drone, perform a search.
ใช้ทรัพยากรของมันให้เป็นประโยชน์ โดรนพังก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ของกู <laughs> แต่ถ้าอยู่ก็ดี สร้างความเสียหายได้เรื่อยๆ เราต้องขึ้นไปบนห้องกระจกตรงนั้น น่าจะต้องใช้แมงมุม แต่เดี๋ยวเอาโดรนเคลียร์คนก่อน ประตูล็อกโค้ด ต้องไปหา key มา ยิงทะลุกระจกไม่ได้ กระจกกันกระสุน เฮ้ย สัญญาณขาด เจอละ เดี๋ยวช็อตแม่งให้ร่วง ช็อต disrupt disrupt แล้วยิงซ้ำ โหลด key เร็วเร็วโหลดมา เอ้ย ทันทัน ต้องอุ๊ยไม่ทันว่ะ โห 28% ไม่ได้ไม่ได้ ทำไงดีวะ ถ้ามึงตายหน้ากล้องก็ทันอยู่นะ ลองดูลองดู ตรงนี้ ตายหน้ากล้องว่า โอ้โห แม่งเอ้ย ห่างไป จะโหลดยังไงวะเนี่ย โค้ดอยู่ที่ศพอะ โหลดไม่ถึง ต้องใช้แมงมุม นี่ถ้าเรามีตัวละครแฮกเกอร์มานี่โหลดได้ละ เพราะมันไม่จำกัดระยะ อ่ะ ไม่เป็นไร แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เกมนี้มันว่าได้เรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆนะ บางคนบอกว่าเกม Watch Dogs มันจำเจแฮกไปแฮกมา ผมว่าไม่ว่ะ แม่งฝึกสมองดิ เข้าไป กอด ดมหำแมงมุมซะ สลบ เฮ้ย มานี่ ยิงทำไมเปลืองกระสุน เอ้ย เปิดดิ เปิด เดี๋ยวต้องไปโหลดคีย์ให้ได้ มันจะยิง มันจะยิง โหลดแล้วหายตัวดีกว่า เฮ้ย เก็บแม่งก่อนดีกว่า โหลดไว้ เอาละ เอาละ หายตัว ไม่มีใครเห็น อยู่นี่แหละ เอาคีย์ได้คือจบ 80 90 จุกกระสุน ได้แล้ว อู้ โดนกูควันขึ้นแล้ว มา เกาะไม่ได้ช่างแม่งเลย <laughs> ทีนี้ก็เอาคนเข้า ลุย ได้เวลาบู๊ เล็กน้อยถึงปานกลาง เรามีคีย์อยู่ในมือแล้ว เปิดประตูอะไรก็ได้ ขอแค่ไปให้ถึง แมงมุมจัดการไปแล้วบางส่วน เข้ามา หันทางไหน disrupt เข้าเลย ชาร์จ จับ เหวียง มีหูฟังให้เก็บ หยิบมา
Have you looked at the Themis brief, ma'am?
ได้ดูรายละเอียดเรื่องเทมิสหรือยัง
Yes, I looked at it before I assigned you to the project.
ดูแล้ว ก่อนจะมอบโครงการนี้ให้เธอ
I am quite familiar with what it entails.
อ่านแล้วมันรู้สึก คุ้นๆ
You must see the ethical implications of this.
ต้องมาดู ประเด็นเรื่องจริยธรรม
Themis violates half a dozen laws at least.
เทมิส ละเมิดกฎหมายหลายข้อ
Those laws don't apply anymore.
กฎหมายนั้นไม่สำคัญ แล้ว
Why haven't you been paying attention?
ไม่เห็นหรือไงหรอ
We're functioning under martial law here.
ตอนนี้เราอยู่ ภายใต้กฎอัยการศึก
No.
ไม่
Look round for anything named Themis.
ช่างแม่งไป หาป้ายที่ชื่อว่าเทมิส
Consider it done.
เรียบร้อย โหลด เสร็จ อย่างว่องไว
Well, if I was hiding a top-secret morally dubious drone project like Themis, I would put it in the secure vault on the lowest level.
ถ้าผมจะซ่อนแลบ ลับ ที่ขัด ต่อจริยธรรม อย่างเทมิส ผมจะซ่อน ไว้ชั้นล่างสุด
You will have to hack your way past some pretty serious security, however.
คุณจะต้องแฮ็ก ผ่านระบบรักษาการระดับโคตรพ่อเข้าไป
The elevator that leads to the secure vault that houses Themis is locked down.
ลิฟต์ที่จะ พาคุณลงไปในชั้น ที่มีโปรเจกต์เทมิส มันถูกล็อก ดาวน์
You will have to access the bypass terminal to use it.
คุณต้องต่อสายตรงเพื่อใช้มัน
You will require a spider bot.
และต้องใช้ Spider-Bot โอเค มีอะไรที่กูทำไม่ได้บ้างล่ะ คีล่าแฟลอนสามารถอยู่แล้ว พิษสองรอบตัวจริง spy คนนี้ แถมสวยด้วย หุ่นก็โคตรดี คุ้มค่าจริงๆที่เจอเธอ ผมเล่นนอกรอบไปเจอคีล่ายืนคุยโทรศัพท์อยู่ รีบวิ่งเข้าไปคุยเลย เกณฑ์ยากด้วย กว่าจะได้มา เธอเกลียด DedSec นะครับ ก็ซื้อใจกันไป มา Spider-Bot แหกเข้าไป แค่นี้เองเหรอ โอ้ ง่ายๆ เรียบร้อย ลิฟต์ใช้ได้แล้วมั้ง มา กด เราจะลงแลบลับใต้ดินกันแล้ว พวกแลบเป็นอะไรวะชอบอยู่ใต้ดิน ไม่มีแลบลอยฟ้าบ้างเหรอ ขนาดผักบุ้งยังลอยฟ้า แลบลับไม่ลอยฟ้าได้อย่างไร ไร้สาระแล้วเนี่ย โอเค ดูหน้างาน Access the Vault เนี่ยเหรอ
You'll be using Sebastian and the rest of the microdrones to bypass security.
คุณต้องใช้เซบาสเตียนและพรรคพวก เพื่อต่อสายตรง ระบบรักษาการ
But first you'll have to get by that laser array.
แต่ขั้นแรกต้อง ข้ามเลเซอร์ไปให้ได้
I suggest a spider bot and steady nerves.
แนะนำให้ใช้ Spider-Bot และมือนิ่งๆ
Fine. Leave it to me.
ได้เดี๋ยวจัดให้ ทำได้ทุกอย่าง โอ้โห แม่งเลเซอร์หนักมาก ยังกับแลบ Umbrella ใน Resident Evil ภาค 4 ตรงนั้น Security Terminal โอเค เราก็ต้องส่ง Spider-Bot เข้าไป มีให้เบิก แต่ใช้ของเราดีกว่า ของเราโดด 2 ชั้นได้ แล้วก็วิ่งเร็ว น่าจะข้ามเลเซอร์ได้ดีกว่า ถ้าพังก็เดี๋ยวมีสำรอง ใช้ของฉาก มันจะพังไหมเดี๋ยวลองดู ถ้าโดนเลเซอร์จะเป็นยังไงวะ มันจะระเบิดไหม หรือจะ mission fail ถ้าระเบิดก็ไม่ต้องกลัว เรามีหลายตัว ลง ฝ่าเลเซอร์ไปฝั่งตรงข้าม โอ้แม่งต้องจับ pattern มันว่ะ อ่ะ ไป โดดข้าม ลองโดนดูไหม ถ้าโดนจะเป็นยังไง อ่ะ เอาเลย ไม่ระเบิดเว้ย
Security lockdown initiated.
Security Lockdown อ๋อ มันแค่ล็อกดาวน์ พอมาเสียบแล้วก็เปิดใหม่ โอ้ ง่ายๆ อย่างงี้ ไม่มีอะไรต้องกลัว ไปได้เลย โดดข้ามอย่างรวดเร็ว Easy Pattern แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้ <laughs> เข้าช่อง ไปโผล่ในห้อง
All right, Sebastian, this is what you and your friends have been training for.
เอาละ เซบาสเตียน ถึงเวลาของนาย แล้ว
Time to crash the security grid for Daddy.
ไปแหกระบบรักษาการให้ป้าป๋าทีนะ เนี่ยเหรอ โอ้โห โอ้มึงเข้ามาในเมนบอร์ดเลยเหรอ
Truthfully,
เย้เค จริงๆ นะ
I'm just eager to see this micro drone in action.
ฉันอยากเห็นเจ้าโดรนจิ๋วนี่มันทำงานเหลือเกิน
That's the spirit. Should be pretty sick.
นั่นแหละ มันต้องเจ๋งแน่ๆ Should be pretty sick ไม่ได้แปลว่าจะต้องป่วยนะครับ sick เป็นคำแสลง ใช้แทนคำว่าสุดยอดได้ในบางบริบท อ๋อแค่นี้เอง มียิงเลเซอร์ เข้าใจไม่ยาก ถ้าไมโครโดรนอย่างนี้มีจริงนะ ผมว่าเอาไปรักษาคนไข้ที่เป็นมนุษย์ได้เลย ด้วยการเอาโดรนแบบนี้ใส่เข้าไปในแคปซูล ให้คนไข้กินแคปซูลเข้าไป พอแคปซูลละลาย หมอก็บังคับโดรนจิ๋วอย่างเงี้ย เข้าไปรักษาคนไข้ เข้าไปส่องเส้นเลือด ไปดูระบบประสาท หรือไปฆ่าเซลล์มะเร็งอะไรก็ว่าไป แม่งคงเจ๋งมาก ไม่รู้มันทำได้หรือยังนะ ผมก็เห็นแบบนี้แล้วก็แค่จินตนาการไปเรื่อย ไม่ค่อยได้ตามข่าวสารการแพทย์เท่าไหร่ ข่าวสารการแพทย์แหล่งเดียวที่ผมดูก็คือโตเกียวฮอตนะครับ เป็นสารคดีที่ละเอียดมาก หมอกับพยาบาลดูแลคนไข้ได้อย่างถึงใจสุดๆ แล้วก็เปิดให้เห็นหมดเลยนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ เพื่อการศึกษาล้วนๆ ไอ้แดงๆแบบนี้ ต้องยิงด้วยเลเซอร์ ถ้าเซบาสเตียนพังจะเกิดอะไรขึ้นวะ ต้องบินใหม่หมดเลยปะ อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย อันนี้ล่ะ ทางบรรจบทางเดียวกัน เฮ้ย เอ้ย พลังลด พลังลด อะไรวะเนี่ย เอ้ย อ๋อ มันร้อน โอ้ย เกือบพัง อ๋อ สีส้มคือร้อน กูก็ไม่รู้ไง โอ้ ต้องบินช้าๆเลย อย่าไปกระแทกกับอะไรครับ โอ้ พัดลม ถ้าโดนพัดลมคาดว่าน่าจะปลิวไปติดกับผนังที่มีไฟฟ้า แล้วจะเกิดความเสียหาย จะผ่านไปยังไง มันบังแค่ตรงนี้อะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เราไม่ชัวร์ ไม่อยากบินใหม่ เราเข้ามาได้ตั้งไกลแล้วเนี่ย แผงไฟฟ้าไม่น่าจะดีต่อสุขภาพ ฝ่าแม่งเลยกัน ตรงนี้บังได้ ไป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  เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เฉียวนิดนึง <laughs> จะพังแล้ว แต่ก็ผ่านมาได้ พัดลมเป่า ต้องยอมให้มันเป่าแหละ ทางเดียวละ ไป ระวัง ระวัง เข้ารู โอเค เฮลเย่ พอพลังใกล้หมด ความเกรงก็เข้ามาแทนทันที คุยนอกเรื่องไม่ได้ละ เดี๋ยวขอตั้งใจก่อนนะ ไม่มีกับดักใช่ปะ ตรงไป เข้าไปในรู ถ้าโดนอะไรอีกนิดเดียวกูว่าพังแน่ๆ โอเค เอาจี้เลเซอร์ เอา ไม่โดน นิ่งๆ เย้ เข้ารูไปเฮ้ย <laughs> ยังจะกระแทกอีกเนาะ อ๋อถ้ากระแทกพื้นธรรมดาไม่เป็นไร แต่ถ้าไฟฟ้ารั่วนี่คือเสีย ตรงนี้ เปิดประตู ช้าๆได้พระเล่มงาม สีส้มคือร้อน เดี๋ยวรอมัน reset ใหม่ก่อน จับ pattern มันให้ได้ เป็นสี เอาละไม่ร้อนโอเค ถ้าสีส้ม peak ๆคืออย่าเข้า พลังลดฮวบเลย เปิดได้แล้ว โอ้โหแม่งสีส้มทั้งห้องไปไงวะเนี่ย น่าจะข้างบน ลองบินขึ้นบนดู เอาวะพังก็พังมา เฮ้ยเจอรูเจอรูไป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 เรียบร้อย ไม่ แม่งร้อน มีหลายลำเว้ยโอ เค
Right then, no time for tears.
ไม่ต้องเสียใจ
Meet Sebastian, another of our countless microdrone allies.
มีเซบาสเตียนอีกเป็นฝูง
All named Sebastian, of course.
ทุกตัวชื่อเซบา สเตียนหมดเลย
Can't iterate on perfection.
จะได้ไม่สับสน <laughs> เข้าไป ทางเดิมทางเดิม เราปูทางไว้แล้ว เอ้ยไม่เป็นไรไม่ช็อต สีส้ม ไป รอบต่อไปจะเร็ว ความผิดพลาดจะทำให้เราเก่งขึ้น สีส้มโอเคขึ้น แล้วรีบเข้าไปอย่ากระแทกกับอะไรโอเค เปิด เริ่มคล่องเริ่มคล่อง สีส้ม หายร้อนยังไปนะ พักตรงนี้ก่อน หุ่นยนต์มันไม่ทนความร้อน เพราะขนาดมันเล็กมาก สามารถแทรกซึมเข้ามาในหำของ คนดูที่ยังไม่ได้กดซับได้ ใครไม่ซับหำเล็กนะครับ <laughs> แช่งไว้เลย โอ้ยลมเป่า เป่าอัดเพดานแน่ ไปตาม heat sink ล้วงเข้าเมนบอร์ดได้ขนาดนี้เลยแม่งต้องเล็กเล็กมากๆอะ ระดับไมครอนอะ ไม่งั้นไม่ได้เงี้ยมึงผลิตยังไงดีกว่า อยากเห็นขั้นตอนการประกอบไอโดรนตัวนี้แล้วกัน ใช้เทคโนโลยีอะไรในการผลิตวะ เล็กเวอร์ โอเคเข้า เอ้ยไม่ได้ลมเป่า อย่างเงี้ย ต้องไปตาม heat sink ไม่มีทางไปเลย ลมเป่าอัดกำแพงหมด ยังไงดีล่ะเนี่ย เราต้องเข้าไปหลังไฟฟ้าเนี่ย ข้างบนก็เป็น อ๋อ โอเค มันลอดใต้พัดลมได้ ฝ่าเข้าไป ตาม heat sink นั่นแหละ เปิด เข้า เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย มาไกลมาก โอ้ย พัดลม6ตัว เข้าไม่ได้ ต้องหลบลม ก็คงจะต้องหลบด้วย heat sink อีกเช่นกัน ใช่ป่ะ เอ้ย ชน อย่างเงี้ย ไปตาม heat sink เลย แค่นี้ลมก็เป่าเราไม่โดนแล้ว โอเค แผงวงจรแปลกๆนะ อย่างว่ามันไฮเทค เราไม่รู้จักหรอก capacitor เพียบ ไหนจะไมโครชิป พัดลม <laughs> เต็มไปหมด เปิด โอเค สีส้ม ฝ่าความร้อน ไป เร็ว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  อย่าพังอีกนะมึง อย่าพัง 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 ทัน ทัน เย้ ฝีมือ
There are the cores.
นี่ไงแกนกลาง
Destroy them, Sebastian, and for God's sake, be careful.
ทำลายคอทิ้งซะเซบาสเตียน และระวังด้วยล่ะ ข้างในมันอันตราย ยิงทิ้งให้หมดเลย <laughs> Mission complete เข้ามาเพื่อทำอย่างนี้สินะ ใครมันว่า Watch Dogs ภาคนี้ว่าน่าเบื่อวะ สนุกจะตาย ดูไอเดียในการออกแบบ mission เนี่ย <laughs> โดรนจิ๋วแทรกซึมเข้าเมนบอร์ด เจ๋งซาด ชอบอ่ะ
You've made your father very proud, Sebastian.
ป้าป๋าภูมิใจในตัวลูกมากเซบา สเตียน
Oh, right. You should be able to access the Themis project room now.
อ๋อใช่ คุณเข้า ห้อง Project Themis ได้แล้วนะ
Let's ruin Nigel's fucking day.
ไปกวนตีนไอ้ไนเจลกันดีกว่า ก็ว่าจะทำอย่างนั้นแหละ ไปดึงข้อมูลมันมาให้หมดเลย เนี่ยเหรอ ปิดไฟไว้ซะด้วย มันต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆ จัดมา ชาลอนเล่นพนันเรื่อยๆ ได้ตังค์นิดหน่อย ถ้ามีอย่างชาลอนอยู่ในทีมสัก10ตัวนี่คงจะรวยโคตร Albion Private Service
London,
ลอนดอน
once a beacon of civility, now
ศูนย์กลางแห่งอารยะ ตอนนี้
a cesspool of lawlessness.
กลายเป็นหลุมขยะไร้กฎระเบียบ
It is clear that humanity can no longer police itself.
ชัดเจนอยู่แล้วว่า มวลมนุษย์ไม่สามารถปกครองตัวเองได้แต่ที่โชคดี
Fortunately,
คือ
we don't have to.
เราไม่จำเป็น
Welcome
ยินดีต้อนรับสู่
to Project Themis.
Project Themis
Albion
Albion
has found a way to apply an existing system,
ได้พบหนทาง ที่จะได้นำระบบที่มีอยู่แล้วมาใช้
LifeScore, a data aggregator of biometrics,
ชีวประวัติ ข้อมูลไบโอเมตริก
personal information,
ข้อมูลส่วน ตัว
to our new autonomous drones.
ให้อยู่ในโดรนอัตโนมัติรุ่นใหม่ของเรา
These drones can identify, isolate, and terminate threats before
โดรนพวกนี้ สามารถระบุ แยกแยะ และกำจัดภัยคุกคาม
they can do harm.
ก่อนที่มันจะคุกคาม
They can go
มันสามารถไปได้ทุกที่
anywhere, see
เห็นได้ทุกสิ่ง
everything. They could kill a man alone in an alley or in a crowd of hundreds with perfect
มันสามารถสังหารมนุษย์ที่ อยู่ในซอยเปลี่ยวคนเดียว หรือในที่ฝูงชนคนนับร้อย
precision.
ด้วยความแม่นยำที่สมบูรณ์แบบ Presentation ตัวเดิมเลย
Themis drones
เทมิสโดรน
can do what humans have always struggled to.
สามารถทำ ในสิ่งที่มนุษย์ พยายามดิ้นรนจะทำ
Act
ลงมือ
immediately and decisively.
ฉับพลันและเฉียบพลัน เหมือนเดิมเป๊ะ มี keynote ยังกับเปิดตัว iPhone เหมือนจริงๆนะ เพียงแต่เป็นอุปกรณ์ฆ่าคน
Fuck me, I knew it!
ไอ้เวร เลยว่าละ
The life score algorithm. My algorithm.
Life Score Algorithm
I should have scrubbed it before I left.
กู น่าจะทำลายทิ้งก่อนที่จะออก มา
What do you mean, Hamish?
หมายความว่าไงเฮมิช
You know how Themis works.
รู้เหรอว่าเทมิสทำงานยัง ไง
No, fam.
ไม่รู้หรอก
Well,
ก็
yeah.
รู้อยู่
This was years ago.
มันหลายปีมาแล้ว
We were developing a life score algorithm for what Cass called a peacekeeping system.
เราพัฒนา Life Score Algorithm แคสเรียกมันว่า ระบบรักษาสันติ
Supposed to identify vulnerable civilians, not target them.
มันควรจะเอาไว้ใช้ระบุตัวตน บุคคลสำคัญ ไม่ใช่ตั้งเป็นเป้าหมาย
Jesus Christ.
พระเจ้า
So in theory, Themis could be programmed to target anyone based on any number of parameters.
งั้นในทางทฤษฎี เทมิ สสามารถถูกตั้ง โปรแกรม ให้ไปสังหารใครก็ได้
Exactly.
ถูกต้อง
That's the way Cass thinks.
นั่นแหละแคสมันคิดอย่างนั้น
Genius, but twisted.
ฉลาดแต่ วิปริต
We have to stop this.
เราต้องหยุด มัน
And I know how.
ผมรู้ต้อง ทำยังไง
We delete the life score data and Themis is done.
ลบข้อมูล Life Score เทมิสจบ เฮ
Fuck's sake. All right.
พระเจ้า จัดไป ลบทิ้งแม่งเลย เข้ามาถึงในนี้แล้วนี่ format ให้เกลี้ยงเลยนะ อย่าให้มันกู้กลับมาได้ อัปโหลดไวรัส
Done.
จอฟ้า เลย
Yes, we'll have the award ceremony another time.
ได้ละ
Get out now.
เดี๋ยวค่อยฉลองกันทีหลัง รีบออกมา มาทางไหนกลับทางนั้น หวังว่ามันจะจบง่ายๆนะ หรือมันมี backup เอาไว้ในฮาร์ดดิสก์อีกลูกวะ <laughs> ไม่รู้ รอกันต่อไป มันดูง่ายไปอะ ขึ้นชื่อว่าตัวโกงแล้ว มันไม่น่าจะกระจอกอย่างนี้ อ่ะ มาโผล่นี่เลย เออ ดี ไม่ต้องลำบาก
This may be entertaining.
ไอ้นี่น่าสนใจ
I've intercepted an audio transmission from Nigel Cass.
ผม ดักสัญญาณเสียงของไนเจลแคสมาได้ ไหน เอามาฟังหน่อยดิ มึงจะพูดอะไร
No, no more excuses.
ไม่ ไม่มีข้ออ้าง
This is my city, and I will not have DedSec ruin my plans for it.
นี่มันเมือง ของฉัน และฉันจะไม่ปล่อยให้เดดเซก เข้ามาทำลายแผนการ
Themis was poised to change London, the world.
เทมิสจะเข้ามา เปลี่ยนลอนดอน เปลี่ยนโลกใบนี้
And this group of...
และกลุ่มของไอ้พวก
And Hamish fucking Bolaji?
เฮ้ย ไอ้ฮามิชโบลา จี
I want them all!
กูจะฆ่า แม่งให้หมด
They made you all look like fools!
มันทำให้พวกแกดูเป็นไอ้หน้าโง่
They walked
มันเดินเนียนเข้ามา
calmly into the White Tower, and no one, not one of you, stopped them with all our vaunted security measures.
ในไวท์ ทาวเวอร์ อย่างสบายใจ โดยที่ไม่มีพวก มึงตัวไหน ที่หยุดมันไว้ได้ ระบบรักษาการเป็นหาอะไรกันไป หมด
Did any of you have anything to say?
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
Nothing. Well, everyone, and I mean everyone in the organization,
ไม่มีเอาละทุก คน ทุกๆคนในองค์กร
will be revetted
จะต้องได้รับโทษ
immediately.
ในทันที
Someone help them,
ใครก็ได้ช่วยพวกมันที
that's certain, and we will root them out.
เราจะถอนรากถอนโคน
This time,
คราวนี้
we will get them all.
เราจะล้างบางมันให้หมด
Well, that's about done it.
เอาละก็ประมาณนั้นแหละ
Cass is gonna steam about this for a while.
แคสคงจะหัวร้อนเรื่องนี้อีกยาว
No more life score, no more Themis.
ไม่มี Life Score ไม่มีเทมิส
You did it.
คุณทำได้
It was a joint effort. We couldn't have done it without your help.
เราร่วมมือ กัน ถ้าคุณไม่ช่วยเราคงทำไม่ได้หรอก
We're far from finished with Cass, though,
เรายังห่าง ตัวแคสอีกมาก
if you feel like collaborating more.
อยากจะร่วมมือมากกว่านี้ไหมล่ะ
Not much of a joiner, fam,
ก็ไม่ค่อยชอบร่วมมือกับใครเท่าไหร่
considering how my days at Albion ended.
ดูสภาพผมตอนอยู่กับเอลเบียนสิ
But I'll be keeping watch on them and Cass.
ผมจะ คอยจับตามองความเคลื่อนไหวของแคส
Maybe feed you lots of intel.
แล้วจะให้ข้อมูลเพิ่ม
And there's still the question of Zero Day.
เรายังคงมีคำถามเกี่ยวกับ Zero Day นะจำได้ไหม
Remember them? Completely gutted DedSec 1.0.
DedSec เกือบจะล่มสลาย
Cass had a hand in that purge, Bagley, and in the bombings, so we'll gladly accept any help you can give us, Hamish.
แคสมันมีส่วนเอี่ยวนะแบ็กลี่ แล้วก็เหตุระเบิดอู้ เหี้ย พุ่งมานี่ ตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลือจากทุกทางเท่าที่หาได้
Cheers.
เล่นไปเล่นมารถเกือบชนตัวเอง ไอเวรเอ้ย Albion Chapter Complete แล้วต่อไปอะไรวะเนี่ย
In the last adventure of Detective Bagley and his occasionally helpful human sidekicks, we discovered that a billionaire tech mogul and a war profiteer both had secret plots to exploit human suffering and murder thousands.
ในการผจญ ภัยครั้งล่าสุด ของนักสืบแบ็กลี่ สุด ยอดผู้ช่วยของมนุษย์ เราเจอ มหาเศรษฐีบ้า เทคโนโลยี ที่กระหายสงคราม และทั้งสองต่างมีเป้าหมายมุ่งเน้นทำลายมนุษย์
A shocking twist, I know.
จัดว่าหักมุมโคตรๆพูดถึงคนที่เรากำลัง
Speaking of the people we most suspect, Mary Kelly's slave trade is bound to be any day now, and we also just received a distress signal from a coffee shop of all places.
สงสัย การค้า ทาสของแมรี่เคลลี่ ใกล้จะมาถึงแล้ว เราได้รับสัญญาณขอ ความช่วยเหลือจากร้านกาแฟ
Maybe the Wi-Fi's down or something.
เน็ต Wi-Fi อาจจะล่มแล้วมั้ง
Is that relevant, Bagley?
มันเกี่ยวยังไงอะแบ็กลี่
Yes, obviously there's more to it than that, but I knew I had to make a joke or you'd just tune it out.
เกี่ยวสิ มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น ผมแค่พูดให้ฮาขณะที่ คุณกำลังทำใจให้สบาย
I've marked both leads on your optic.
ผมจะส่งเบาะแสให้ใน optic อ้าว ภารกิจยังไงไม่ขึ้นเหรอ หรือกูต้องเลือก อ๋อ ยังไม่เลือกให้เรา Whistleblower SIRS เอาเคลลี่ก่อนแล้วกัน จัดการอีมาเฟียตัวแม่นี้ให้ได้ เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวต่อ part หน้าแล้วกัน ตัดจบแบบละครไทยไว้แค่นี้ก่อน ผมจะเล่นต่อไปเลย